ครับวันนี้ก็วันหยุดนะครับวันพักผ่อนวันนี้แอดมินก็ พักผ่อนครับตอนนี้ตรงหาดแม่รำพึงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลานหินขาวนะครับวันนี้จะมา ลองดูร้าน เพชรแต้มสีนะครับร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร ซิว่าเป็นยังไง นะครับ เพชรแต้มสี บรรยากาศ ร่มรื่นนะ มีพุทราด้วย ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ สั่งอาหารตรงไหนครับ เดี๋ยวดูเมนูนะครับ นั่งก่อนแล้วกัน นี่ครับเป็นตะบองเพชรแล้วก็พวกแคคตัสหรือแคคตัสหรือเปล่าเขาเรียก <laughs> มีเมนูให้เลือกนะครับ เรียบร้อยครับ นี่หลังร้านก็มีปลาอยู่นะครับ เรียบเลย มีมะกอก มะกอก มีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว ฝั่งนี้จะเป็นพวก เอ่อ ตะบองเพชรนะครับ ใครที่ชื่นชอบตะบองเพชรก็ เยี่ยมชมได้นะครับ ฝั่งข้างในก็จะเป็น แคคตัสพวก หลากหลายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปชมอีกฝั่งข้างหลังนะครับคนละฝั่ง ก็เข้าไปชมได้นะครับแต่ว่าต้องต้องมีคนพาเข้าไปชม โอเคขอบคุณมากครับโอ้นี่ครับ ครูสมพงษ์ครับที่ ตอนอยู่ปากน้ำแกเล่นแคนตัสอยู่แคสตัสหรือแคนตัสไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ ความสวยงาม สีสันสวยงามนะ นี่ครับออกดอกแล้ว อืม สวยงามทีเดียวครับใครเลี้ยงเป็นก็ น่าจะมีความรู้นะครับ ปลูกยังไงไม่ให้ตายนะครับ ข้างล่างข้างในมีอีก นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ ลงข้างล่างได้ไหมได้ด้วย โอ้ได้นะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ นี่ครับ มองมาจากข้างนอกนี่มองไม่รู้เลยครับว่าข้างในคืออะไร นี่ครับคืออาณาจักรเลยครับ ไปดูกัน มีทุกสายพันธุ์ นี่เหมือนในการ์ตูนเลย อืม เอาเรื่องครับ <laughs> โอ้ ดง ดงแคสตัส โอ้สีนู้นสวย นี่ครับ โอ้มันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับ คงจะเดินไม่ทั่วนะครับน่าจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถ่ายภาพนิ่งด้วย อืมใคร ที่เลี้ยงใครที่อยากมา ชมก็เชิญเลยนะครับ แถวแถวลานหินขาวนะครับ ริมหาดแม่รำพึง ดูคร่าวๆ อืม
แต่ว่าต้นไม้เนี่ยทำมาตั้งแต่เดิมค่ะ
ที่เจ้าของร้านบอกว่าทำมาเป็น
ถ้าดูถ้าดูใน
เป็นสามสิบปีแล้ว
สามสิบกว่าปีค่ะเออถ้าดูใน
โอ้ <laughs>
ในอะไรอ่ะดูในครัวในคุณต่อยอะค่ะคุณต่อยมาถ่ายเหมือนกัน
ครับครับ อ๋อ
ของ Today Show มา ถ่ายก็จะบอกว่าเราทำมาตั้งแต่สามสิบปีคือเริ่มมาทำเลี้ยงให้ลูกอยากให้ลูกแบบรักต้นไม้ทำอะไรประมาณนี้ค่ะสามต้นคนละต้นแล้วต่อต่อมาก็เลย
Today Show ครับ อ๋อครับครับ อืม
ก็ชักสนุกขึ้นนะคะสมัยก่อนไม่มีสีนะคะเขียวหมดค่ะตอนนั้น
<laughs> เขียวหมดอ๋อตอนนี้เป็นสีแล้ว นี่ครับ
สีมาค่อยๆคือเลือกตัวที่มันด่างๆมาผสมกันแล้วก็ได้สีเข้มขึ้นนะคะ
ครับ ผสมกัน ผสมเองใช่ไหมครับเนี่ย
ผสมเองค่ะ
ผสมเองอ๋อ
สมัยก่อนยังแข็งแรงอย่างนี้ลงมาผสมทุกวันนะคะก็
ครับ นี่เจ้าของร้านบอกว่าส่งนอกใช่ครับส่งนอกเลย
ทุกวัน ทุกวันเพราะว่าส่งนอกด้วยลูกค้าต่างประเทศมาเยอะค่ะเพราะว่าเราเป็นที่เดียวที่ทำไม้ด่างเมื่อสมัยนั้นนะคะ
อืม ไม้ด่างอ๋อครับ
สมัยนั้นยังไม่มีใครทำแต่ว่าพอมาช่วงหลังเนี่ยจะมีชื่อทุกตัวอย่างนี้ Tiger Eyes นะคะอันนี้เป็นเอ่ออะไรอ่ะ
ครับ อืม
เป็น Black Pearl Black Pearl ค่ะ
เบคเพร์ลอ่ะ
Black Pearl
คนที่อยู่ในวงการก็น่าจะทราบชื่อนะครับส่วนผม <laughs> ผมไม่อยู่ในวงการก็
ค่ะค่ะก็ ค่ะก็จะมีคน
ก็ไม่ทราบนะครับ
อย่างนี้ Pink Pearl ตัวนี้คนจะชอบมาก
อืม
เป็น Pink Pearl นะคะว่าค่ะ
พิงเพร์ล
ลูกค้าชอบมากผลิตไม่ทัน
อ๋อเอามาผสมให้มันด่างให้มันมีสีเนาะ
ใช่แล้วค่อยๆเลือกสีมาผสมแล้วพอได้ลูกมาก็สีก็จะเข้มขึ้นทีละขั้นตอนนะคะ
ค่อยๆเออนี่ครับ แอดมินเข้ามาอีกรอบนะครับเพราะว่าจะไปดูเต่าด้วยนะ
คือคือ พอแต่ละขั้นตอนนะมันก็จะได้สีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมายิ่งปีหลังๆก็ได้สีเข้มอย่างนี้
ครับอื ม ครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะคะในในเมืองไทยและต่างประเทศก็หายาก
ครับ อ่า โอ้ยมองจากข้างนอกไม่รู้เลยนะเนี่ยมันริมหาดธรรมดาผมก็วิ่งผ่านบ่อยอยู่
เราไม่โฆษณาแล้วเราก็มีเฉพาะลูกค้ากลุ่มนะคะคือกลุ่มนี้จะชอบกระบองเพชรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ ครับ อืมเฉพาะกลุ่มใช่ใช่ ขออนุญาตรบกวนถ่ายอ๋อมีเต่าด้วยนะครับข้างในนะครับเดี๋ยว
หน้าและพามาชมค่ะ
มาชมเต่าครับ ผมเคยคิดจะเลี้ยงอยู่เต่า
อันนี้แมว
มีแมว
แมวขาสั้น
นี่
แมวขาสั้น
อะไรนะเป่าพันนะสุสุคาตุต้าอะไรนะเขาเรียกว่า
แมวขาสั้น ตุ๊กตาไม่เลี้ยงแล้วเลิกเลี้ยงขนาดแล้วค่ะ
อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะเต่า
ไม่เรียกอาดาบ้าค่ะ
อาโดบ้า
อาดาบ้าคือเต่าใหญ่กว่า กว่าสุกาต้ามาอีกขั้นหนึ่งค่ะใหญ่กว่าแล้วก็เลี้ยงหาเลี้ยงยากกับพันแพงนะคะตัวนี้แพงมาก
อ๋อ ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
นั่นคือนั่นคืออาดาบ้าค่ะ
อาโดบ้า
อัลดาบ้า
เอาดาบ้า
A L D A B R A
โอ้พันใหญ่นะครับ
อันใหญ่ค่ะเป็นเต่า ตอนนี้ก็ไปเจอในธรรมชาติว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วเมื่อสมัยก่อนอันดับอันดับสองนะคะ
โอ้โห อันนี้น้องเขาตื่นไหมครับเนี่ย
ไม่เจอแล้ว
ตัวนี้กี่ปี
ตัวนี้ชื่อชบาประมาณสามสิบกว่าๆค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
เนี่ยค่ะเขาเชื่องแล้วมาตั้งแต่สองร้อยห้าสิบกรัมตัวแค่นี้
อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่อายุเขา สองร้อยสิบกรัมตัวแค่นี้ครับ
ตัวแค่นี้
ตัวแค่เนี้ยตอนนี้โอ้โหเป็น สามสิบนี่อายุไขเขา
นะคะเขาไม่ไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่เขาเหมือนเขาอยากมาเล่นด้วย
อ่า ตัว
ไปไหนอะลูกจะไปคุยกับคุณเหรอคะ
นี่ครับ
เราถ่ายผมหล่อๆนะคะ
<laughs> โอ้โหนี่สามสิบปีนะครับนี่
ถ่ายผมหล่อๆนะคะ
โอ้โหตัวผู้ใช่ไหมครับ
อันนี้ตัวผู้อีกตัวตัวเมียอยู่พี่คะ
โอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ยเป็นบ้านของเต่าแล้วเนี่ย
ของร้อยกันเลย
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
เชื่องค่ะเชื่องแล้วก็มีแฟนเยอะแฟนคลับเยอะกว่าพี่
อืมนี่นี่นอนแล้ว มาแล้วครับโอ้โห เด็กน้อยขึ้นหลังได้เลยนะเนี่ย
ได้ได้ค่ะได้
<laughs>
ถ้าเด็กน้อยให้ขึ้นบางคนมาเป็นผู้ใหญ่มาเที่ยวได้
ครับ
กระโดดขึ้นหลังเต่าตัวใหญ่ไปเริ่มเลยเราก็โมโหนะคะ
เออ
ว่า
<laughs> นี่ครับน้องเดินมาแล้ว
ควรจะแบบสงสารเต่าบ้างเลย
นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ น่าจะเดินมากินเดินมาเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วย
<laughs> โอ้มีไก่ด้วย
อยากเป็นนาง นางแบบด้วยเป็นนายแบบอยากเป็นนายแบบอันนี้ผู้ชายค่ะ
นี่นะครับดูนะครับน้องก็บอกว่าเลี้ยงหลายชนิดเหมือนกันนะครับมีนกด้วยเนาะ
นี่ค่ะมี
มีนกมี
ฟลามิงโก้ด้วย
เมื่อก่อน เยอะกว่านี้เนาะเต่า
สุขภาพไม่ดีค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกพูดอยู่
มีฟลามิงโก้ด้วย
ฟาเมงโก้
ที่สีชมพู
ไปดูนะครับนี่นึง
แล้วนี่ค่ะ
แบบนี้ครับ เราไปดูฟลามิงโก้
ไข่เยอะมากเลยเป็นซาลามอกับ
อ่า ไข่แล้วครับตอนนี้ <laughs>
ซาลามอกับอะไร
อะไรนะครับพันธุ์อะไรนะ
พันซาลามอซาลามอซาลามอคือไก่แจ้ของมาเล
สลาโม ไก่ไก่แจ้มาลี
แล้วก็สีเทานั้นคือ มินิโคชิน
โอ้โหสุดยอดเลยผมไม่รู้จัก <laughs> ไม่อยู่ในวงการครับ
ต้องต้องต้องศึกษาพอสมควรค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ก็ไปไปมามาผสมกันแล้วเชิญค่ะเชิญอันนี้อันนี้มาโตค่ะ
วันนี้ อ่าอันนี้นก มีนกครับ เมื่อกี้พูดอะไรนะ
พูดอะพูดสารพัด
เออฮัลโหลฮัลโหล
แม่จ๋าแม่จ๋าคนลูก
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่จ๋า
ฮัลโหลตอบหน่อยฮัลโหล
แม่จ๋าเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้าเจ้า
แม่จ๋าไข่ไว้ข้างนอกหนึ่งใบ
นี่จะเป็นบ้านเต่าอีกหลังอีกตัวนะครับ
จ๋า
มีไก่ ไก่ใช่ไหม
นกคุ้ม
นกนกคุ้มนกคุ้ม
นกคุ้มที่ที่โบราณถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มครองป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> นกคุ้มคุ้มนกคุ้ม
ความหมายที่ดีเขา
อ๋อนี่ครับฟลามิงโก้ครับ นี่ครับฟลามิงโก้ โอ้โห นกของประเทศอะไรครับ
ที่ลีอะไรพวกนั้นน่ะพี่ไม่แน่ใจจำไม่ได้
ชิลีโอน่าจะเป็นเป็นต่างประเทศเนาะไทยไม่มีเนาะ
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะ
ฟลามิงโก้ นี่ครับ เออ สุดยอดเลยครับ เหมือนมาดูมาชมสวนสัตว์เลยครับตอนนี้ โอ้โห ดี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  ฟลามิงโก้ครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ รอหันเสร็จแล้วครับแมว โอ้น่ารักน่ารัก
เยอะเลย
เงี้ยวเงี้ยว
ซื้อลิขสิทธิ์ไปทำไปพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วทำเล่มเล็กค่ะทำเล่มเล็ก
อ๋อ ญี่ปุ่นขอซื้อลิขสิทธิ์ ไปซื้อซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาษาญี่ปุ่น
ค่ะใช่ทำเป็นเล่มเล็ก
อ๋อนี่คือถ่ายจากฟาร์มนี้โอ้โหครับนี่ครับ
ของของเราเราทำเองด้วยค่ะรูปถ่ายทั้งหมดนี้
เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้ของญี่ปุ่นไปฉายที่ญี่ปุ่นเขาทำเองค่ะ
ครูปัดครูปัดครูญี่ปุ่นต้องต้องมาแนะนำให้ผมแล้วเดี๋ยว
มาเยอะ
เดี๋ยวมาระยองเนี่ยผมพามาดูครับ แสดงว่าอันนี้คือคือฟาร์มนี้เลยนี่ที่ถ่ายไปเนี่ย
ตอนนี้เลยค่ะนี่ทำของเราหนังสือของเราเอง
นี่ครับ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ
หนังสือของเราเองใช่
อืมสุดยอดเลยครับเว้ย
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
มีภาษาอังกฤษเล่มนี้
เล่มแรกที่เราทำคือเล่มนี้
โอ้ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็
นี่ครับ แต้มสีโอ้
เล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็
ก็คือมีเฉพาะเล่มของที่นี่
เฉพาะไม้ของที่นี่นะ
นี่คือ
ที่เองที่ไข่มุกค่ะ
โอ้โหนี่ครับสมัยตอนเป็นสาวนะเว้ย
หลายปีแล้วนะคะตั้งแต่นี่ก็
สวยใช้ได้ครับ
นี่ก็นี่คือไว้
นี่
ที่ซานนี้ที่ซาน
อืม สวยสวยสวย
ไม้เราทั้งหมด
ครับโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับ
ใช่ เล่มนี้ไปขายที่ต่างประเทศ
อืมครับโอเค
ก็ญี่ปุ่นตามมาขอเป็น
ญี่ปุ่นทำมา
ไปแลกเป็นภาษาอังกฤษ
ขอบคุณคุณชื่ออะไรนะครับ
ค่ะพี่เหรอคะ
ครับ
ไข่มุก
ไข่มุกนะครับขอบคุณพี่ไข่มุกมากเลยนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
จ้ายินดีนะคะที่คอยชมนะคะ
ครับ อยากอ่าอันนี้คือไอศครีมที่
ได้ค่ะ ไอศครีมชื่อ
เฉพาะที่นี่
ชื่อชื่อ Black Pearl นะคะ Black Pearl ก็คือคือสีเราทำแรงบันดาลใจมาจากต้นไม้เราอย่างเงี้ยค่ะก็คือสีแดงกับสีดำเนาะ
Black Pearl ต้นไม้ต้นนี้ ครับ
เราก็เลยทำเป็น charcoal กับ mixed berry อะไรเงี้ยค่ะ
อืม charcoal กับ mixed berry
สีเลียนแบบต้นไม้อย่างหลายๆรสก็จะเป็นรสที่
อ่า
เอ่อเลียนแบบสีของต้นไม้เราอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นสีเหลืองนะคะ
ครับ อ๋อ อ่า
สีเหลืองก็จะเป็นรสกามองแบร์ชีสกับวอลนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ครับ ครับ
สีส้มกับสีเขียวก็จะเป็นยาคูกับส้มแมนดาริน
อืม จะพูดกับสมครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยว
แบบ
ขอบคุณมากครับที่ให้ชิม
ยินดีค่ะ
นี่ครับ
ต้นไม้เราเป็นสีชมพู
ไอ้เมื่อกี้อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะอันนั้นจะเป็น
อันนี้ครับ
เป็นต้นไม้สีที่เป็นสีสีดังที่สุดของเราก็จะเป็นสีสีแดงสีสีแดงดำค่ะใช่
charcoal ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียงนำตัวนี้อ่าที่ขึ้นชื่อ อันนี้มีสีขาว กาแฟเป็นไอเป็น
แค่
โอเคเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแต่ละสีเป็นอันนี้คือหน้าหน้ากล่อง
ประมาณนี้ ถูกต้องอย่างอันนี้เป็นต้นไม้เป็นสีเขียวกับสีแดงเราก็เลยทำเป็นสตรอเบอรี่กับแอปเปิลเขียวค่ะใช่
ครับ อืม ได้แรงบันดาลใจมาจากสีของ
สีต้นไม้
ต้นไม้ครับโอเคพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่
พี่เขาให้ชิมนะครับเดี๋ยวแกะดูนะครับ
ยินดีนะคะยังไงมีโอกาสเชิญค่ะมาวิ่งออกกำลังก็แวะได้นะ
นี่ครับ ครับ มีช้อนอยู่ข้างในนะครับนี่ครับแหมสุดยอดเลย
ไม่ช้อนอยู่ข้างใน ค่ะ
แกะครับ
ค่ะที่จากอิตาลี
รส charcoal กับเบอร์รี่อร่อยครับเข้มข้นดีครับ
มีหลายรสนะคะมีรสของเราเป็นรสกระบองเพชรก็มีค่ะ
อืม ดีดีดี อร่อยครับ เพชรแต้มสีนะครับก็ เจ้าของร้านแกก็บอกว่าส่งนอกนะครับแพ็คส่งนอกครับ เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ไปดูฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ที่เป็นเยอะๆเนี่ยถามแล้วว่า ยังไม่ได้เคลียร์นะครับเพราะว่าแพ็คส่งนอกอยู่ แล้วข้างในนู่นนะมีเยอะเลยนะที่เป็นโรง โรงเพาะเลี้ยงนะครับก็ถือว่า เป็นแหล่งมันเลยนะครับใครอยากมาศึกษา แคคตัสตรงนี้นะครับ เดินออกไปก็เจอกับ หาดแม่รำพึงครับ พักผ่อนทะเลด้วย มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เพชรแต้มสีครับ ข้างลานหินขาว ครับก็หลังจากที่ได้ความรู้แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์ม ก็กลับแล้วนะครับตอนนี้ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ มีที่ถ่ายรูปสวยงามครับ นี่ถ่ายรูปได้ เดินออกมาก็พักผ่อนได้ครับมีทะเล หาดแม่รำพึงครับ อยู่ เลย เลยลานหินขาวมา เลยลานหินขาวมาแป๊บหนึ่งนะครับนิดเดียว ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับโค้งลานหินขาวมาไปทางก้นอ่าว นะครับไปทางบ้านเพนะเลยมาก็เจอนี่ครับ แกงสีชมพูแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้มยำนะครับว่าจะมาชิมหมดก่อนนะ เพชรแต้มสี โอเคครับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามครับ บ๊ายบาย